สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมบ่อแหนแดงนะคะ ที่เราทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะคะ จุดนี้จะมาทำอยู่ที่ทุ่งนาของสาวร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีบ่อที่ทำเพิ่มขึ้นอยู่หกบ่อนะคะ เนี่ยค่ะ จากด้านหลังของสาวร้อยเอ็ดนะคะ จะมีบ่อแหนแดง อยู่ทั้งหมดหกบ่อนะคะ บ่อนี้จะทำเป็นบ่อที่ขอบบ่อจากไอ้กระเบื้องนะคะ แล้วก็ปูด้วยผ้าพลาสติกค่ะ บ่อใหญ่จะหน้ากว้างสองเมตร ยาวสิบสี่เมตรนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลัง ส่วนบ่อเล็กนี่หน้ากว้างประมาณเมตรสามสิบนะคะ แล้วก็ยาวสิบสี่เมตรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้แหนกำลังสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะคะ ค่ะในช่วงบ่ายก็จะมีฝนตกลงมานะคะ วันนี้ สังเกตจะมีหยดน้ำนะคะ อยู่บนแหน นี่ค่ะ เป็นเม็ดๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระทบกับแสงนี้จะเป็นระยิบระยับเลยนะคะ ทั้งหมดมีหกบ่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะบ่อแรกนี่ตักไปแล้วนะคะ แล้วก็บ่อถัดมานี่ก็ปล่อยใหม่ค่ะ ส่วนบ่อนี้เนี่ยค่ะ พร้อมจำหน่ายค่ะ แล้วก็พร้อมเอาไปเลี้ยงสัตว์นะคะ หนาและฟูมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หยดน้ำเกาะเต็มเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ฟูๆเลยเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ อยากสั่งแหนไปเลี้ยงเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ หรือว่าทำเป็นปุ๋ยนะคะ ก็โทรสั่งซื้อกับสาวร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ เบอร์ก็จะขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้บ่อนี้ลงใหม่นะคะ ตัวนี้ขอบบ่อจะใช้อิฐบล็อกนะคะ ก็จะเตี้ยๆหน่อยแต่ว่าขอบบ่อตัวนี้ทำจากกระเบื้องนะคะ จะสูงสูงนิดนึงใส่น้ำได้เยอะ แต่ตัวนี้ขอบบ่อก็ประมาณยี่สิบเซนค่ะ ใช้บล็อก เอ่อ ใช้อิฐบล็อกก้อนเดียวนะคะ เรียงยาวไปเลย แล้วก็ปูผ้าพลาสติก ทำง่ายๆค่ะ กำลังขยายนะคะ เริ่มจะแน่นแล้วค่ะ อีกสักประมาณ สามถึงสี่ วันน่าจะขึ้นชั้นสวยฟูเลยค่ะ ตอนนี้แหนแดงเราเยอะมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ